ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลของการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือว่าการประเมิน PA แล้วนะครับสิ่งที่คุณครูจะต้องรู้ก็คือ กรรมการนะครับในการประเมินนั้นมีใครกันบ้าง กรรมการในการประเมิน PA นั้นจะประกอบด้วย 3 ท่านด้วยกันครับ ท่านที่1ครับก็คือผอโรงเรียนครับทำหน้าที่เป็นประธานในการประเมิน ส่วนอีก 2 ท่านนะครับให้เลือกจากบุคคลเหล่านี้ครับ1ครับเป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับ2อาจารย์มหาวิทยาลัยครับซึ่งมีตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ หรือว่าจะเป็นครูจากโรงเรียนอื่นครับที่เป็นคศ3ขึ้นไป นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ผมบอกมาเลือกมาอีก 2 คนครับรวมกับผออีก1ท่านเป็น 3 คนนั่นเอง คราวนี้ในการเลือกใครที่จะมาเป็นกรรมการนะครับก็ให้ดูจากสาระวิชา เนื้อหาวิชาหรือว่ากลุ่มสาระ หรือว่าตามบริบทของเรียนด้วยนะครับและสุดท้ายครับคณะกรรมการสามารถตั้งได้มากกว่า 1 ชุดนะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับผลการประเมิน PA นั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านมีผลยังไงกันบ้างนะครับในการประเมิน PA คะแนนที่เราได้รับจากกรรมการแต่ละคนนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละ70นะครับร้อยละ70 กรรมการทั้ง 3 ท่านจะต้องให้คะแนนคุณครูนั้นไม่ต่ำกว่าร้อยละ70 คุณครูถึงจะผ่านการประเมินนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณครูนั้นไม่ผ่านการประเมินแน่นอนครับ มีผลเสียแน่นอนนะครับ ก็ไปศึกษาเกณฑ์ให้ดีนะครับ สวัสดีครับก็มีหลาย ๆ คนสงสัยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผอโรงเรียนของเราเนี่ยไม่อยู่นะครับเกษียณไปหรือว่าย้ายไปอยู่สถานศึกษาอื่น โรงเรียนเรามีแต่รักษาการ เราจะประเมิน PA ได้ยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่ผอเนี่ยไม่สามารถประเมินได้ครับ ให้ผู้บังคับบัญชาที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับก็คือผอเขตนั่นเอง แต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนครับที่ใกล้เคียงครับทำหน้าที่เป็นประธานในการประเมินให้กับพวกเราได้เช่นเดียวกันนะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมว่ากดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับก็มีหลายๆ คนถามผมมานะครับว่าผลการประเมิน PA นั้นเอาไว้ใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับผลการประเมิน PA เนี่ยตามหนังสือนั้นเขาบอกว่าเอาไว้ใช้ด้วยกัน 3 ส่วนเลยนะครับอันที่1ครับใช้สำหรับการขอมีหรือว่าขอเลื่อนวิทยฐานะนั่นเองนะครับก็จะเป็นการอัปโหลดคะแนนครับที่ได้จากการประเมิน PA เข้าไปสู่ระบบ GPA ครับเพื่อใช้ในการเลื่อนวิทยฐานะนะครับสำหรับคนที่มีวิทยฐานะอยู่แล้ว และยังไม่เลื่อนครับ การประเมิน PA นั้นมีผลสำหรับการคงวิทยฐานะของคุณครูทุกท่านนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังนำผลการประเมิน PA นะครับไปใช้ประกอบการเลื่อนเงินเดือนด้วยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการประเมิน PA ครับสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับก็สำหรับคนที่ถามผมมาว่า ถ้าสมมติว่าจะประเมินชำนาญการหรือว่าชำนาญการพิเศษนั้นจะต้องประเมินอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับ1คุณครูจะต้องมีคะแนนนะครับ PA เก็บไว้แน่นอนที่ประเมินจากที่โรงเรียนไปแล้วนะครับนอกจากนี้ครับคุณครูจะต้องส่ง งานของครูคลิปวิดีโอและผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนครับเข้าสู่ระบบ DPA นะครับเพื่อประเมินใน2ด้านด้วยกันด้านที่1ครับคือด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนนะครับด้านที่2นะครับจะเป็นด้านของผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสำหรับครูคศ2นะครับ2ด้านนี้ครับจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า65%ถ้าคศ3จะต้องไม่น้อยกว่า70%นะครับแต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีนะครับผ่านแค่2ใน3ของกรรมการคุณครูก็จะถือว่าผ่านแล้วครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ครับก็มีคนถามผมมาว่าถ้าสมมุติว่าส่ง ผลงานเข้าไปในระบบ DPA ครับผลปรากฏว่าไม่อนุมัติแล้วจะทำยังไงนะครับในกรณีที่ผลของคุณครูนั้นไม่อนุมัติครับคุณครูสามารถอัดคลิปวิดีโอใหม่ครับแล้วส่งได้โดยการส่งนั้นคุณครูสามารถส่งได้ภาคเรียนละ1ครั้งหมายความว่าถ้าภาคเรียนที่แล้วประกาศผลมาว่าคุณครูตกครับภาคเรียนนี้คุณครูอัดวิดีโอใหม่นะครับส่งวิดีโอส่งผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ใหม่คุณครูก็จะสามารถขอเลื่อนวิทยาฐานะได้นะครับปัจจุบันการเลื่อนวิทยาฐานะอย่าลืมนะครับผ่านแค่2ใน3คุณครูก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ครับก็มีคุณครูถามมาว่าถ้าจะส่งผลงานคศ2และคศ3นะครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างต้องส่งอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่จะส่งผลงานคศ2และคศ3สิ่งที่เราต้องส่งมีดังต่อไปนี้ครับอย่างที่1ครับแผนการจัดการเรียนรู้ครับที่สอดคล้องกับวิดีโอที่เราจะอัดนะครับอันที่2ครับจะต้องส่งไฟล์วิดีโอ2ไฟล์ด้วยกันนะครับไฟล์แรกครับเป็นไฟล์ที่บันทึกวิดีโอการจัดการเรียนการสอนตามแผนที่ครูส่งไปนะครับอันที่2เป็นไฟล์วิดีโอครับที่แสดงให้ถึงสภาพปัญหาที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูจะต้องส่งครับก็คือผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นสามารถส่งเป็นอะไรได้บ้าง1ครับส่งเป็นไฟล์วิดีโอได้นะครับตัดต่อรวบรวมมา2เป็นไฟล์ภาพครับ3เป็นไฟล์ PDF คราวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับในคลิปหน้าว่าในรายละเอียดแต่ละอันนั้นต้องส่งอะไรกันบ้างครับคุณครูหลายๆท่านนะครับถามผมมาว่าถ้าสมมุติว่าจะลดระยะเวลาจาก4ปีเหลือ3ปีนั้นจะต้องมีอะไรกันบ้างนะครับคุณครูจะต้องมีดังต่อไปนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะลดเวลานะครับ1ครับคุณครูสามารถไปสอบภาษาอังกฤษได้นะครับถ้าเป็นครูทั่วไปครับจะต้องได้สูงกว่า B1 ครับถ้าเป็นครูภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นครูทางด้านภาษาจะต้องสูงกว่า B2 ครับ2ครับปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษครับอย่างน้อย3ปี3ครับเรียนป.โทหรือป.เอกในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ครับบริหารการศึกษาไม่ได้นะครับหรือว่าข้อ4ครับผ่านการประเมินกรอบคุณวุฒิวิชาชีพชั้น 8 นะครับแต่ต้องบอกเลยใน 4 ข้อนี้คุณครูมีแค่ข้อเดียวพอไปรวมกับผลการปฏิบัติงานได้ระดับดีเด่นนะครับ4รอบการประเมินติดต่อกันก่อนที่จะส่งคุณครูลดเวลาได้เลยครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับคุณครูถามผมมานะครับว่าถ้าสมมุติว่าเขาบรรจุวันที่ 28 ธันวา 60 นะครับเขาจะสามารถส่งผลงานได้เมื่อไหร่และส่งแบบใดได้บ้างนะครับสำหรับคุณครูนั้นถ้าส่งแบบปกติเลยนะครับคุณครูจะส่งได้วันที่ 28 ธันวา 66 นะครับซึ่งคุณครูสามารถทำได้แบบนี้ครับก็คือ 1 ใช้เป็นว21 บวกด้วย PA ว21 1 ปีครับเลือกมาปีใดก็ได้นะครับปี 62 หรือปี 63 ก็ได้รวมกับ PA รอบที่1นะครับก็คือ 1 ตุลาคม 64 ถึง 30 กันยายน 65 และ PA รอบที่2ครับ 1 ตุลาคม 65 ถึง 30 กันยายน 66 นะครับคุณครูก็จะสามารถส่งได้หรือคุณครูจะใช้ว17 บวก PA ก็ได้ว17 ปี 62 63 รวมกับ PA ปีงบ 65 และ PA ปีงบ 66 คุณครูก็จะสามารถส่งได้ครับ 28 ธันวาคม 66 ส่งได้เลยครับ ก็สวัสดีนะครับก็มีหลายๆคนนะครับถามผมมาว่าเวลาประเมิน PA นั้นจะต้องเตรียมอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าขึ้นอยู่กับโรงเรียนของคุณครูแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเด็นท้าทายที่คุณครูด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยเอาเฉพาะตัวผมเนาะนะครับผมก็จะเตรียม1ครับก็จะเป็นรายงานผล PA นะครับจากที่เราเสนอผอ.ไปเขียน PA ผอ.ไปตอนแรกนะครับเราก็รายงานผลการทำนะครับเอกสารหลักฐานที่ผมเตรียมมีอะไรบ้าง1ครับแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่สอดคล้องกับ PA เราด้วยนะครับอันที่2ครับก็คือสื่อการเรียนการสอนนะครับอันที่3ครับผลงานนักเรียนนะครับอันที่4ครับก็คือพวกระบบดูแลช่วยเหลือซึ่งเราทำกันอยู่แล้วนะครับและอันที่5ครับก็คือวิจัยในชั้นเรียนซึ่งวิจัยในชั้นเรียนนั้นผมจะทำให้สอดคล้องกับประเด็นท้าทายก็เลยใช้ในลักษณะเดียวกันได้เลยนะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยก็อย่าลืมถามมาในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกคลิปการสอนนะครับว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างที่ห้ามทำนะครับและมีอะไรกันบ้างที่ทำได้นะครับในการบันทึกคลิปการเรียนการสอนนั้นจะต้องเป็นคลิปวิดีโอที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้เนาะนะครับจะต้องห้ามตัดต่อนะครับต้องใช้กล้องตัวเดียวในการดำเนินการถ่ายทำทั้งหมดนะครับไม่มีดนตรีประกอบห้ามหยุดถ่ายทำห้ามเดินตามคุณครูหรือว่าเดินตามนักเรียนห้ามเคลื่อนย้ายมุมกล้องห้ามตกแต่งภาพเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในตอนนี้เราสามารถกำหนดตำแหน่งของกล้องได้ด้วยตัวเองครับจะวางด้านหน้าห้องก็ได้ตรงกลางห้องก็ได้หรือว่าตรงหลังห้องก็ได้แต่ห้ามขยับตัวกล้องนะครับแต่กล้องนั้นสามารถแพนได้ครับและซูมได้แพนไปทางซ้ายแพนไปทางขวาแล้วก็ซูมได้คราวนี้คุณครูก็จะต้องเลือกเองแหละครับว่าแบบไหนนั้นเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนของครูที่สุดนะครับใครคิดว่าคลิปเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับมีหลายๆคนถามผมมาว่า เวลาอัดวิดีโอเนี่ยนะครับบันทึกวิดีโอการเรียนการสอนนั้นนะครับเวลานั้นต้องเท่าไหร่กันแน่นะครับตามหนังสือเลยก็บอกว่าห้ามเกิน 60 นาทีนะครับแล้วน้อยกว่าได้ไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าน้อยกว่า 60 นาทีเนี่ยก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอัดมาแล้วมันเกิน 60 นาทีไปทำยังไงนะครับในกรณีที่อัดมาแล้วเกิน 60 ผมก็แนะนำแบบนี้ครับให้ตัดช่วงท้ายหรือว่าช่วงต้นออกนะครับไม่ถือเป็นการตัดต่อครับเพราะเราตัดท้ายหรือต้นออกซึ่งมันอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะครับแต่อย่าตัดจนทำให้เนื้อหาสาระวิชาหรือว่าเนื้อหาที่เราสอนนั้นไม่ตรงกับแผนเท่านั้นเองนะครับถ้าคิดว่าคลิปเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อนด้วยนะครับ